สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู งานดิสเบรคหลังนะครับ ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ส่งมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งมาทำชุดดิสเบรคหลังแบบนี้นะ สวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะครับ คือ ก็จะเป็นงานประมาณแบบนี้นะ ขาก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม แข็งแรงครับ ของผมนี่หนาอยู่ ใช้ความหนาอยู่16 มิลนะครับผม 15.9 มิลถึง 16 มิลนะครับ ความหนาหนามากนะครับ แล้วก็เนี่ยให้ดูด้านหลัง คือผ้าเบรกเขาพี่เขาไม่ได้เอามานะ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ให้แหละ แต่ว่าของผมเนี่ยมี ปั๊มรองอยู่แล้วนะครับ คืออันนี้ผมก็ใส่ให้เลยนะ แบบนี้แหละนะครับ พี่เขาสามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับผม นะนี่พอดีนะครับ พอดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงแน่นอนด้วยนะ นี่ผมรับประกันงานเลยว่าที่ทำไปนี่ตรงแน่นอนนะครับ อย่างน้อยมี 90% นะครับผม อย่างน้อยมี 90% นะที่ความตรงนะ เที่ยงตรงสูงนะครับผม ล้อนี่ก็กลึงนะครับ ล้อนี่ผ่านกลึงผ่านลงกลึงนะครับ เพื่อ ให้มันเรียบมันกลมนะครับผม ไม่งั้นมันก็จะไม่กลมนะ แต่ล้อตัวนี้ดีนะ รู้สึกว่าแข็งดีมากเลยนะครับผม แข็งเจาะนี่ เหนียวเหนียวมากๆเลย ใช้ล้อแบบนี้ก็ดีนะ ทนดีนะครับผม เนี่ยใครสนใจ อยากทำดิสเบรคหลังแต่ว่าอยู่ไกลนะครับ ก็สามารถส่งมาทำได้นะครับ ส่งล้อส่งจาน ส่งปั๊มส่งอาร์มมาได้นะ ปั๊มไม่ต้องเอามาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นปั๊มแปลกๆเอามาก็ได้นะ เพราะว่าผมต้องเอาปั๊มมาลองนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ปั๊มรุ่นนี้นะผมมีอยู่ในบ้านอยู่ คือไม่ต้องเอาส่งมาก็ได้นะ ก็เอามาแต่อาร์มแต่จานแต่ล้อก็ได้นะครับผม มันจะได้พอดีนะครับ ถ้าว่าเอามาแต่อาร์มมันก็อาจจะ ไม่พอดี 100% ระยะในที่มันเข้าออกนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่จะไปกลึงล้อเท่าไหร่นะ ลงลึกเท่าไหร่นะครับ นะ มันจะอยู่ตรงนั้น นี่แหละคือปัญหานะครับผมทำให้จบทีเดียวเลยนะครับผม รับจบเลยนะ ดิสเบรคหลังนะครับ รับจบนะ คลิก125 pcx พวกเนี้ยส่งมาทำได้นะครับ นี่ก็เป็น จานใหม่ปั๊มใหม่นะครับ อาร์มเดิมนะครับ แล้วก็ ขาจับนี่หนาๆให้นะครับ เนี่ย ส่งมาแบบนี้นะครับ เขามาจาก นี่นะ บุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ถ่ายสั้นๆให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ ส่งมาทำได้นะครับ หรือว่า ถ้าใครสนใจเรื่องอื่นก็ทักมาได้นะ ทักมาได้แล้วก็ สั่งได้ อย่างพวกเครื่องถอดยางนี่ก็สั่งมาได้เลยนะครับผม